นะครับ เติมน้ำใช่ไหม
เมื่อคืนพระอาจารย์นอนหลับ
เติมเยอะไหม
อ๋อ ยังไม่ได้ตื่นเดียวเลย หลายตื่น
เติมเยอะไหม
ตื่น
โอเค
ออกัสตื่นต้อง3 ครั้งเพราะว่า ออกัสกลัวสบงเปิดขึ้นมา
ปิงไปรับ ปิงเอาอันนี้ไว้เสร็จแล้วเอาไว้
23 ตอนนี้พระอาจารย์ยังไม่เคยนอน
ล้างเสร็จยังครับ ล้างเสร็จแล้วล้างฟองออกเลยครับอย่าเปิดน้ำแรงหรอกมันจะกระเด็นใส่ตัวเอง เปิดประมาณนี้ประมาณนี้ก็ได้
เดี๋ยวยัง เดี๋ยวเรามาละมาเช็ด
ฟังเร็วสิครับ จะได้ไปพัก แล้วก็ เรียนหนังสือต่อ ไอ้แว่นนี่แว่นสายตาสั้นสายตายาวครับ กันลมกันแดดกันฝนกันลมหนาว กันฝนได้ไหม กันฝนได้ไหมครับ
เดี๋ยวปังไปวางฝั่งนู้นเลยนะ ฝั่งนู้นยังเหลือที่ ไม่ได้อันนั้นมันที่เก็บ ปังไม่ได้นี่มันที่เก็บ ไม้สไลด์ ไม้มาเก็บตรงนี้เลย เก็บในวงกลมมัน กัดระวังเครื่องนะ เราไปทำมันถ้าเกิดเรา แต่ถ้าเกิดเราไปทำมันมัน ก็ทำเรา
ตอนนั้นน่ะมดทำเขาก่อนแต่ข้า
แต่ข้ามันน่าจะรู้เวรย่อมระงับไม่ด้วยการไม่จองเวรซึ่งต้อง
ผิดศีล เขาก็ม ดมันมาฆ่าของ
มันเป็นการตอบ
เออก็จริงนะมันเป็นการตอบมดมันเข้ากันได้ไงอ่ะ
จำตอบ ไม่ใช่ จำตาม
มดมันมาเข้ากันอ่ะ
มดเข้ากันได้ไง
เอ้าสูบบุหรี่อีกแล้ว
พี่ตุ้มไม่สูบบุหรี่
สูบบุหรี่อะไร
พี่ตุ้มสูบบุหรี่อีกแล้ว
ไม่ได้สูบบุหรี่
พี่ตุ้มไม่ได้สูบบุหรี่ พี่สูบบุหรี่
ผมปังปัง
รู้เนี่ยฟังเนี่ย
ใกล้จะครบ2 สัปดาห์แล้วเหลือแค่2 สัปดาห์แล้วใครจำไม่ได้
เหลือแค่1 สัปดาห์ ผ่านสัปดาห์นี้ไปเราก็จะถึงวันศึกแล้ว แยกใครแยกออกบ้างคนไหนโปรตี้คนไหนโปรตี้
นี่ปตี้อัน
อันไหน ปังปิงปิงจะปิงปิง ปิงปิงอาจจะหน้าตาหล่อกว่าปังปังนิดนึง
เราอย่าเล่นเราอย่าเล่นมากอย่าเล่นมาก
แต่เตี้ยกว่าปัง
เดี๋ยวน้ำก็กระเด็นใส่ผ้านี่
ล้างของผมจีวรไม่มีฮะ
เห็นไหมเนี่ย จีวรไปไหน
ผมมันหลุดอ่ะ
มันหลุด <coughs> นี่ทานเรื่องอะไรนะชื่อเรื่อง
เรื่องลุกลาม
อย่าเพิ่งรอก่อน <coughs> รอเพื่อนก่อน เมื่อคืนนี้
ไม่ได้ซ้อมอ่ะ
ไม่ได้ซ้อมเวลา
แต่ที่บ้าน แม่เล่าให้ฟัง
อ๋อแม่เล่าให้ฟัง
แล้วจำได้เหรอ
อย่าเล่นอย่าเล่น
ไม่ผมรอให้น้ำมันเต็มเพื่อจะได้ล้างบาตรข้างนอกก่อน
พอแล้ว เปิด นิมนต์ไป
ผมอยาก
ไป
หมด
ไปไป
เสร็จแล้วครับ
เพื่อนจะได้มาล้างอ้าว พี่ฝั่งนี้พี่
วันนี้จบแล้ว
<coughs>
เฮ้ย
ตก
เดี๋ยว ขึ้นยัง ยังเฟิร์ส
พอแล้วพอแล้วไป ดึงขึ้นดึงขึ้น อ้าวพี่อย่าให้เปียกนะ
อาจารย์รู้ไหมผมชอบอะไร
ฮะ
ผมชอบอาวุธอะไรที่สุด
อะไร
บาตรครับ บาตรพยัคฆ์ ไม่ใช่
เอาใส่เลยใส่เอาใส่นี้
เนี่ยบาตรนี่แหละอาวุธพี่
อย่าเล่นไม่เล่นไม่เล่นเดี๋ยวผ้า
ถ้าบาตรมันไม่ศักดิ์สิทธิ์นะมันก็แค่โถธรรมดานั่นแหละ
เปียก <coughs>
แม่ดูเลย
วันนี้กลุ่มศีลต้องทำอะไรกลุ่มศีลน่ะ กลุ่มศีลต้องไปทำอะไรต่อ
สนิม
ฮะ
แค่แต่ทีนึงเป็นลูกกันพยักตาย
ฮะไปทำความสะอาดไหม
ทำมันเป็นประโยชน์นะ
แล้วก็
มันเป็นประโยชน์เหรอ
ล่ม
ตอนนี้
เวลา
ประโยชน์
ใช้เวลา จะมีคนมาฟันเรา
ประโยชน์
มันเป็นประโยชน์ที่ไหน
เปิดล่มปุ๊บ กันเป็นโล่ครับแล้วก็
ที่
เก็บอาสนะไหม
กัน เลือดได้ด้วย
ได้เก็บอาสนะไหมกลุ่มศีลน่ะ
แป๊บนึงนะ
วันนี้ใครเก็บอาสนะ
ที่เช้านี้
สมาธิ
สมาธิ
ปัง
นี่นี่น้ำยานี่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 
ฟาดแรงที่สุดอะใส่หัวคนอะป้างหัวเละ
อันนี้มันก็มีแล้วไม่ต้องใส่ก็ได้
มี
หมุนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ล้างข้างในให้สะอาดก่อนหมุน
เย่
ถูรอบๆให้ทั่วให้ทั่วถูให้ทั่ว พอแล้ว
นี่ อาจารย์นี่คือการต่
อาด สำเร็จอาดพอแล้วไป
อให้มันยาวขึ้น
เปรมนิมนต์ เปียกเดี๋ยวมันเปียกเดี๋ยวมันเปียก
เพราะว่าออกอะ ปิดเลยครับปิดน้ำหน่อยครับ
<coughs>
ปิดน้ำหน่อยครับอาจารย์
พอแล้วมันเปียกแล้วเนี่ยเปียกแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ฟองครับผมอันนี้มันใส่น้ำมาแล้วผมจะเช็ดฟองให้มันออก
เทเลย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  เบาๆรอบนอกเสร็จอย่างนี้
ยังครับ
ถูถูถู ถู
มีแต่น้ำครับ
ถูเลยถูเลย
อันนี้มีแต่น้ำครับ
มันได้อยู่มันได้อยู่
อ๋ออันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นลอย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเอาเยอะ
อาจารย์ไม่อยู่
มาถู
เขย่า
ถูเลย อย่าให้ผ้าเปียกนะ ช้อนนี่
ช้อนเดี๋ยวผมล้างครับ
อัดมาเก็บนี่ด้วยนะครับ
มันเล่นกายกรรมอ่ะโอ้โหอย่างสวยเลยอ่ะ ภาคหนึ่งนี่มันอะไร
พี่จำไม่ได้ ภาคสองนี่ หรือเอ้ยเดี๋ยวนะภาคหนึ่งนี่มันบุกเข้าไปในโรงพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
เออนั่นแหละ
แล้วทีนี้มันก็เหยียบรถแหม อย่างเท่เลยไอ้นี่มันก็กระโดดออกนอกพิพิธภัณฑ์แหม
อืม
แล้วมันก็เหยียบรถคนอื่นแล้วปัง
เอ อ พี่อาจเคยดูภาคสองป่ะไอตัวนกเพนกวินมันไปหารถมาเป็นรถนักสืบของมันอะแล้วมันก็ขับออกจากไอ สวนเพราะว่าแล้วก็มีตำรวจเป็นผู้หญิง
พี่จำไม่ได้
ภาคสองอะพี่อาจเคยดูป่ะ
พี่จำไม่ได้แล้วอ่ะจริงๆพี่เคยดูนะ
จริงๆเหรอ
ไม่แต่ว่าพี่จำไม่ได้แล้วแต่มัน
เดี๋ยวพระอาจารย์เอาไปตั้งให้ แล้วล้างบาตรก่อนตอนนี้คือล้างบาตร
มือหมุนหมุนมือถู
โอ้ย
อ่า
ตอนนี้คือล้างบาตรก่อนล้างบาตรก่อน
ผู้หญิงอ่ะวิ่งทะลุกำแพง